เธอคือเทวดาเทวดา
เอาละต่อไปเนี้ย ก็หมดเคราะห์หมดโศกกันสักทีนะ ชาวเราจะได้อยู่อย่างสงบสุข
โอกาสดีๆแบบนี้ให้ของขลังชาวบ้านเอาไว้บูชาหน่อยสิ
นี่โอกาสดีๆแบบเนี้ยท่านเทวดาเอาของขลังมาให้บูชากันด้วยหรือเปล่า จัด เปิดให้หน่อย
ได้เลย เดี๋ยวก่อนทุกคนไม่ต้องแย่งกันนะได้กันทั่วหน้าทุกคน
ได้ทุกคนแม่
เอาไป
อย่างนี้ ว่าขอก่อนว่าขอก่อนว่าขอก่อนนะว่าขอก่อนได้ไหม โอ้ย สาธุ
เฮ้ย นี่มันซองเงินรางวัลของสำลีที่ถูกขโมยไปนี่นา
แล้วนี่สร้อยทองของกวงนี่หว่า
โอ้โหแล้วนี่มันจี้หมาม่าวะนี่หว่า
มาม่ามึงซีมองเท่งตั้งนานแล้วโดนจี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่ใช่ปั้นจี้ คนละจี้กัน
แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงวะ
คือ
ทีนี้ก็รู้แล้วใช่ไหมว่าตัวการที่แท้จริงอ่ะ คือใคร
มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรอกคือว่า สวัสดีทุกคน เราเป็นเทวดาแห่งต้นไทรนะ เราน่ะมาขอบคุณทุกคนที่นำธงผ้ายันไปบูชาเรา เราจึงได้นำของรักของทุกคน กลับมาคืนสู่อ้อมอก
โอ้โหโกหกที่สุด เทวดาประจำต้นไทรตัวจริงอ่ะยืนอยู่นี่
โอ้ใช่จริงๆด้วยท่านเทวดาต้นไทรขอบคุณมากนะที่ช่วยอัวไว้อ่ะ
งั้นท่านเทวดาที่ต้นไทรเนี่ยก็ช่วยบอกหน่อยสิคะว่าใครเป็นหัวขโมยกันแน่ คิดก่อนพูดให้ดีๆนะถ้าไม่อยากโดนแฉ
โอ้ ไม่ใช่ธีรเดชหรอกนะลูกๆแต่ว่าเป็น
ใครเป็นใครเป็นใคร
ก็แคมปัสมาม่าช็อกโกพับในกาแฟมาส่ง
ขอบใจนะ มาดูหน่อยแซะ3 ลังเจ๊กหนอซาไอ้ นี่ทำไมมันเกินมาลังนึงเนี่ยสั่งมาแค่3 ลังเอง
อ๋อผมแถมให้ครับให้ฟรีๆด้วยนะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเหรอว่าใครงอกเงินหรือกับบาท2 บาทเนี่ยหรือยังมีน้ำใจวัวอีกเหรอเนี่ยโอ้โห อาเสีย คนก็ไปข้างในเลยนะ
เชื่อที่ธีรเดชบอกหรือยังล่ะ ว่าเงินไม่ใช่สิ่งเดียวที่จะทำให้มีความสุขได้ การมีน้ำใจให้กันเนี่ยความสุขอีกมากมายจะตามมา
อธิรเดช ถ้าตอนนี้ยังหมุนเงินไม่ทันก็เก็บเอาไว้ใช้ก่อนตอนนี้กวงยังไม่รีบ
โอ้ยอย่าเลยครับไอ้ผมแบ่งจ่ายเสียเดือนละ1,000 2,000ดีกว่านะครับเสีย นี่แหละครับเดือนนี้ครับนี่ นี่ครับเดือนนี้ครับ
จะดี
พลอยใส
ธีรเดช
คนสวย
กลับมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ธีรเดชเนี่ยมาทักทายพลอยใสคนสวยเฉยๆนะธีรเดชเนี่ยตอนไปอยู่ที่โน่นมานะสุขสบายมากๆเลยสบายจริงๆนะอยากได้อะไรเนี่ยมีคนใช้เนี่ยทั้งหมดทุกอย่างเลยโน่นไงเห็นไหม น่าสงสารนะที่ต้องเป็นคนใช้กับธีรเดชเนี่ย
นี่ ถ้าธีรเดชมีความสุขเนี่ยนะพลอยใสก็สบายใจ
พี่เพชร จริงด้วยอ่ะพี่เพชร โอ้ย คือผมต้องขอบใจพี่เพชรจริงๆเลยนะครับ ที่ทำให้ธีรเดชเนี่ยได้อยู่ที่แบบว่าสุขสบายแบบนั้นน่ะ ยังไงก็ขอให้สมหวังนะโอ้ไม่ได้กึกกึยไม่ได้กึกกึยเพียงโอ้ไม่ได้กึกกึย
ธีรเดชไม่เคยโกรธหรือเกลียดนายเพชรทั้งที่นายเพชรก็ใส่ร้ายเขาขนาดนั้นน่ะนายเพชรจะสำนึกผิดบ้างไหมเนี่ย
ธีรเดช เขาอยากรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งได้ปะ
อยากรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งได้เดี๋ยวจัดให้เลย มา เคลียร์พื้นที่เลยเคลียร์พื้นที่เลยนะ
ถ้าสารภาพผิดตั้งแต่แรกเนี่ยนะอย่างมากนะก็แค่เจ็บกายแต่แบบนี้น่าจะเจ็บที่ใจและเจ็บตลอดไปด้วย
แต่อย่างน้อยก็ยังสำนึกผิดนะครับเอาเป็นว่าฉันให้อภัยนายก็ได้
โอ้ย my god it's a time out อ่ะ
หมดเวลา
หมดแล้วอ่ะต้องกลับบ้านอ่ะเอาไว้วันหน้านะธีรเดชเนี่ยจะให้คนใช้พามาเที่ยวอีกโอเคป่ะ
ข้างดิข้างดิ ลาก่อนนะ
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
นี่มานั่งซึมอยู่คนเดียวอ่ะเป็นไรเปล่า
เครียด
เครียดด้วยนะคนสวยอย่างคุณเครียดเป็นด้วยเหรอฮะ เครียดเรื่องอะไร
เครียดเรื่อง
เอ้า คุณพลอยใสครับ แหม มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวเหรอครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
มีเรื่อง
ครับ
พลอยใส คุณเป็นไรป่ะเนี่ย
มีอะไรครับ
ท่าทางพลอยใสจะกลุ้มเรื่องสาธุกับพีมะ และถ้าเดาไม่ผิดเกี่ยวกับหัวใจด้วย
คุณพี่ม้าคะ
ครับ
คือ ฉันมีเรื่องเครียดนิดหน่อยอ่ะ อย่ามาใส่ใจเลยนะ
อุ้ย เครียดเรื่องอะไรล่ะครับ บอกผมได้ไหมครับ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณพลอยใสกำลังรออยู่
คนที่ฉันรอ
ใช่ครับ ก็ คนคนนั้นไงครับคนสำคัญคุณพลอยใสไงครับ คนที่คุณพลอยใสคอยถามหาอยู่บ่อยๆ คนที่คุณพลอยใสคอยเฝ้ารอไงครับ <laughs> คุณพลอยใสคงรู้สึกดีกับเขามากๆเลยใช่ไหมครับถึงได้รอเขาอะครับ แต่ว่า ทั้งๆที่ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเป็นใคร แล้วก็ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นเหมือนกับคนที่ไม่มีตัวตนนะครับ คือ คุณพลอยใสครับ
เฮ้ย ไอพี่มะปล่อยมือเลยปล่อยมือเลย
คือเขาคนนั้นเนี่ย เหมือนคนไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้เหมือนเป็นอากาศนะครับ คุณพลอยใสจะรอเขาไปเพื่ออะไรเหรอครับ คุณพลอยใสผมไม่อยากเห็นคุณพลอยใสต้องซึมแบบนี้นะครับ นะครับ
ขอบคุณมากนะคะ ฉันขอตัวก่อนนะ
อุ้ยไม่เป็นไรครับคุณพลอยใสครับ ผมไปเองดีกว่านะครับ คือผมแค่เป็นห่วงความรู้สึกคุณนะครับ คือผมอยากให้คุณพลอยใสลองคิดดูดีๆนะครับว่า คุณจะรอไปเพื่ออะไรนะครับ กับคนที่เหมือนกับจับต้องไม่ได้ครับ
ไอ้บ้าไอ้ เฮ้ยพลอยใส คุณอย่าไปฟังมันนะ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวตนอะไรเนี่ยผมยืนหัวโดอยู่นี่ไงครับใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมทั้งตัวเลยและที่พี่มาพูดทั้งหมดเนี่ยนะเพราะว่าเขาคิดไม่ดีกับคุณจริงๆนะ เป็นอะไรอ่ะ
ก็เครียด ธีรเดชบอกว่าคนเราเครียดเนี่ยนะก็ต้องแหกปากแบบนี้แหละ เป็นอะไร
เครียดด้วย
ชีวิตมีแง่มุมที่เป็นสุขอยู่อีกมากจงละวางจากความเครียด และมองหาด้านที่รื่นรมของชีวิตเพื่อเติมพลังให้กับตัวเองบ้าง สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ